พี่น้องชาวราศีตุลครับในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 เส้นทางของจักรพรรดิ นั่นคือเส้นทางของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่รุ่งเรือง แต่ว่าท่านจะมีปัญหาท่านจะมีอุปสรรคที่จะต้องขับเคี่ยวต่อสู้และก็แก้ไขเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีตุลใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 คือตั้งแต่เดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะครับ ท่านที่สนใจท่านที่อยากจะรู้แนวทางชีวิตเรื่องของดวงและโอกาสต่างๆรวมทั้งปัญหา ทิศทางแนวทางการแก้ไขก็มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุลก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงชาวราศีตุลในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและทิศทางแนวทางการแก้ไขจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตจะเป็นอย่างไรมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือราชินี ดาบนะครับราชินีดาบคือปัญหาก่อนนะครับปัญหาที่ต้องสะสางต้องจัดการภายในวงจรชีวิต ของชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งมีเรื่องต้องจัดการมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อะไรที่ยังผิดพลาดก็จะหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องเริ่มต้นเดือนตุลาคมด้วยการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงอดทนและก็ใช้สติปัญญาให้มากๆเพื่อที่ท่านจะผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงไปให้ได้นะครับอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์บางอย่างด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 กันนะครับเป็น 4 ไม้เท้านะครับนั่นคือโอกาสดีในส่วนที่เป็นเรื่องของการงานโดยตรงนะครับการงานที่ท่านสมัครงานไว้ท่าน สัมภาษณ์งานหรือไม่ก็อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ คือลงมือทำจริงจังอดทนรอคอยมาท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับมีงานเข้ามาเริ่มต้นงานใหม่ได้ผลของการสมัครการสอบทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จรวมทั้งคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วท่านก็มีโอกาสในการที่จะเติบโตขึ้นตามความรู้ความสามารถและก็จะมีพัฒนาการที่ดีต่อไปในอนาคตในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเรื่องของ justice เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใหม่ๆนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องในวงจรชีวิตด้วยแต่ว่าจะเป็นผลในทิศทางที่ดีนะครับคืออาจจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้พยายามที่จะแก้ไขมาตลอดแต่ช่วงเดือนตุลาคมก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นท่านจะเปลี่ยนแปลงและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของกฎหมายนะครับรวมทั้งเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาการจะตกลงเรื่องของอาชีพการงานหรือไม่เหตุการณ์สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับมีการเจรจาตกลงใหม่ทำสัญญาใหม่ผู้ใหญ่ไกลเกลี่ยให้ข้อคิดแนวทางของการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อให้เกิดความมั่นคงขึ้นในส่วนที่เป็นงานก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามามีการตกลงมีการเจรจามีการทำสัญญางานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ดาบ9ดาบก็คือปัญหาของการเงินด้วยนะครับเหมือนกับปัญหาของการงานมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของตรงนั้นตรงนี้ซึ่งทำให้เกิดความเครียดความกังวลเงินบางส่วนที่ทำท่าว่าจะได้ก็อาจจะมีปัญหานะครับก็จะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจมีรายจ่ายรออยู่ตลอดเหล่านี้นะครับก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องคิดวางแผนจัดการแก้ไขอะไรที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรมีเหตุมีผลต่างๆรองรับเข้ามาเพื่อที่จะลดทอนความเครียดและก็จัดการปัญหาของการเงินด้วยความระมัดระวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินคือ1ดาบนะครับในเมื่อมีเป้าหมายในการที่จะจัดการปัญหาเรื่องของการเงินมุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านก้าวไปสู่จุดนั้นให้ได้นะครับนี่คือการมุ่งมั่นอดทนและก็ลงมือทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น 6 ถ้วยนะครับนี่เป็นโอกาสดีตามมาจาก ปัญหาเราแก้ไขปัญหาตรงนั้นตรงนี้ทีนี้ก็จะเริ่มถึงจุดของคำว่าโอกาสนะครับโอกาสของชาวราศีตุลในเรื่องของการเงินคือท่านมีการแก้ไขปัญหาได้มีแนวโน้มที่ดีในการที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาคนที่รอคอยเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาแบบฟลุกๆแบบไม่รู้ตัวเป็นจำนวนเงินที่หมุนเข้ามาตลอดและนี้งานก็จะส่งผลกระทบเข้ามาด้วยนะครับมีรายได้มีผลประกอบการที่ดีน่าพอใจขึ้นมาก็จะทำให้สถานการณ์เงินของชาวราศีตุลเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะครับคือเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นมีงานมีเงินมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 3 คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีตุลเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือราชินี ถ้วยนะครับ เรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีตุลอาจจะกำลังรอนะครับรอคนรักรอความรักนะครับคือเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงบางทีก็อยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดหรือไม่ก็จะอยู่ห่างไกลกันไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับเป็นช่วง 3 เดือนของการรอคอยเพื่อที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาอยู่แล้วก็สร้างอนาคตร่วมกันนะครับมีการความหวังที่จะเริ่มเข้ามานะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของความรักนะครับเป็น2ดาบ2ดาบก็เรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาข้อตกลงใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักการสื่อสารช่วงนี้สำคัญนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับจะติดต่อเรื่องอะไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักนั่นแหละนะครับก็ต้องระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตกลงอะไรเกี่ยวกับความรักใจเย็นๆรอบคอบระมัดระวังเรื่องของความผิดพลาดด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสดีคือการเงินนั้นจะเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ครอบครัวเริ่มมีรายรับมีรายได้มีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยเงินครอบครัวไหนก็ตามที่รอคอยเงินอยู่ก็จะเริ่มดีขึ้นชัดเจนขึ้นในเรื่องของรายรับรายได้ที่มาพร้อมกับคำว่าความรักด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไข ทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือ The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือนะครับนั่นแหละคือปัญหาด้วยคือเราเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้มาก็จะทำให้จิตใจของเรามีความสับสนมีความกังวลเหมือนตกอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างที่มีแต่คำว่ารอไม่มีคำว่าชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลต้อง สู้ให้ได้นะครับคือพยายามแก้ไขหรือไม่อดทนต่อการรอคอยต่อความสับสนในเรื่องของความคิดอะไรบางอย่างที่มันยังหาทางออกไม่เจอนะครับต้องถึงช่วงเวลาไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินรวมทั้งการรอคอยเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ดาบนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรระวังอีกประการหนึ่งนะครับคนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับ3เดือนต่อจากนี้ไปอาจจะมาพร้อมกับปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องของอะไรที่มันยุ่งยากนั่นแหละนะครับก็ต้องระวังนะครับไม่ว่าสัญญาการงานสัญญาเรื่องของการเงินข้อตกลงใดๆก็ตามนะครับก็ต้องระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับนี่คือดวงของจักรพรรดิ Emperor ผู้ยิ่งใหญ่ดวงของชาวราศีตุลนะครับคือมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมามีความเข้มแข็งขึ้นได้นะครับพลิกเรื่องราวที่ร้ายๆให้กลับมามีโอกาสใหม่เป็นโอกาสทองของชีวิตได้นะครับการงานของท่านหลังจากเจอปัญหาเจออุปสรรคท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ข้อแนะนำให้แนวทางชีวิตที่ดีขึ้นแล้วท่านก็จะเติบโตในเรื่องของการงานได้มีหน้าที่มีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสย้ายงานได้รับงานสำคัญสำคัญเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระคือจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะครับรวมทั้งจะมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะผ่านปัญหาการเงินได้แก้ไขปัญหาของการเงินผ่านเหตุการณ์ที่มันไม่ดีแล้วก็ก้าวสู่จุดที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในเรื่องของรายได้การเงินดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักคนที่รอคอยความรักนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับท่านจะสมหวังหลายๆคนที่กำลังรอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ด้วยก็มีโอกาสที่จะเติมเข้ามาในช่วงนี้มีความสำเร็จมีความสมหวังมีความมั่นคงรอคอยความรักก็จะดีขึ้นนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วมีความมั่นคงชีวิตดีขึ้นมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลนะครับเป็น5เหรียญนะครับเรื่องรายจ่ายนะครับต้องระวังเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายตรงนั้นตรงนี้มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนเยอะๆด้วยนะครับซึ่งจะเป็นช่วงเวลาใดบ้างก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าต้องระมัดระวังบริหารเงินดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยความรอบคอบด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีตุลใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 การงานของท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่ดีผิดหวังหรือไม่ก็มีความยุ่งยากลำบากใจมีปัญหาต้องจัดการสะสางนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านสามารถที่จะเปลี่ยนปัญหาทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นโอกาสได้ผู้ใหญ่ให้แนวทางให้ข้อแนะนำให้การไกล่เกลี่ยให้ความช่วยเหลือท่านจะได้รับงานใหม่ๆมีสัญญาใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วท่านก็จะเริ่มต้นอาชีพการงานให้ดีขึ้นได้นะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขรวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำนิติกรรมใหม่ๆด้วยก็จะเกิดขึ้นแล้วงานของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับส่วนเรื่องของการเงินท่านอาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับรายจ่ายเยอะตรงนั้นก็จ่ายตรงนี้ก็จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีตั้งหลักให้มั่นท่านมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีได้นะครับการเงินก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นและเงินที่รอคอยก็จะเริ่มหมุนเข้ามานะครับไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้จะทำอะไรก็จะหยิบจะจับก็จะเริ่มเป็นเงินแล้วก็จะเกิดความมั่นคงได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับการติดต่อการสื่อสารใดๆเกี่ยวกับความรักต้องทำด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับส่วนคนที่กำลังรอคนรักรอความรักที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับใจเย็นๆในการรอคอยนะครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปคือรอแล้วท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับส่วนอุปสรรคด้านอื่นๆนะครับท่านต้องเยือกเย็นสุขุมแก้ไขปัญหาด้วยความรอบคอบอดทนรอคอยโอกาสใหม่ๆนะครับและท่านก็จะพบแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นแต่ยังมีจุดที่ควรระวังเรื่องของคนบางคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านด้วยต้องรอบคอบในส่วนนี้นะครับและทิศทางของชีวิตชาวราศีตุลจะดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองดีขึ้นมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบารมีตำแหน่งงานใหญ่โตขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามามีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้ามีความมั่นคงร่ำรวยมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นเรื่องของความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลใน 3 เดือนสุดท้ายของปี 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางการแก้ไขนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนนะครับสู้มั่นคงอดทนและก็ได้รับผลตามที่ปรารถนางานดีเงินดีความรักมั่นคงสมหวังและก็รุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ